พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับ จากทีมทนายดร.เกียรติศักดิ์และทนายความวิถีพุทธนะครับผมวันนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับการข่มขืนนะครับผม อาจะมีการที่ถามกันเข้ามาครับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวด้านเพศนะครับผม เกี่ยวกับการข่มขืนนะครับผมซึ่งปัจจุบันนะครับผมมีสิ่งที่ล่อตาล่อใจกัน มากครับผมแล้วก็มีการข่มขืนกระทำชำเรากันนะครับผม แต่สิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่เป็นการบ่อนทำลายสังคมครับ คือสิ่งที่ไปกระทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เต็มใจครับเป็นการฝืนใจเขานะครับผม ผมจะพา พาไปดูหลักกฎหมายนะครับผมความผิดเกี่ยวกับการข่มขืนนะครับผม ซึ่งเป็น ตามมาตราหลักนะครับผมที่ ใช้ไว้ครับผมไว้ลงโทษผู้กระทำความผิดฐาน ข่มขืนใจผู้อื่นเนี่ยครับผม ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับผมวางหลักว่าผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดย การขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายนะครับ โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้หรือทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจว่าตน เข้าใจว่าตนเป็นบุคคลอื่นนะครับต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สี่ ปีถึง ยี่สิบ ปีนะครับ และปรับตั้งแต่ แปดหมื่น บาทถึง สี่แสน บาทซึ่งเป็นซึ่งเป็นอัตราโทษที่หนักมากนะครับผมเรามาดูวรรคสองนะครับผม การกระทำชำเราตามวรรคหนึ่งหมายความว่านะครับผม การสนอง ความใคร่ของผู้กระทำโดยการใช้อวัยวะเพศของผู้กระทำกระทำต่ออวัยวะเช่นทวารหนักหรือช่องปากของผู้อื่นโดยใช้สิ่งอื่นใดกระทำต่ออวัยวะหรือทวารหนักนะครับผม ตามวรรคสามนะครับถ้าการกระทำตามวรรคหนึ่งได้กระทำโดยมี มีหรือการใช้อาวุธปืนนะครับผมวัตถุระเบิดนะครับผม โดยร่วมกันกระทำความผิดลักษณะเป็นการโทรมหญิงหรือกระทำต่อชายในลักษณะเดียวกันต้องวางโทษจำคุกตั้งแต่ สิบห้าปีถึงยี่สิบปีนะครับปรับตั้งแต่ สามแสน บาทถึง สี่แสน บาทหรือนะครับผมจำคุกตลอดชีวิต มาดูตามวรรคสี่นะครับถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำ ระหว่างคู่สมรสนะครับผมและคู่สมรสนั้นยังประสงค์จะอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยานะครับ ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ เพียงใดก็ได้หรือกำหนดเงื่อนไขเพื่อความประพฤติคุมประพฤติแทนการคุมความประพฤติแทนการลงโทษก็ได้นะครับ ในกรณีที่ศาลพิพากษาให้ลงโทษจำคุกและคู่สมรส ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ประสงค์จะอยู่กินกันฉันสามีภรรยาต่อไปและประสงค์จะหย่านะครับผมก็ให้คู่สมรสฝ่ายนั้น แจ้งให้ศาลทราบและให้ศาลแจ้งพนักงานอัยการให้ดำเนินการฟ้องหย่าให้ เราจะเห็นจาก มาตราสองเจ็ดหกแห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับ ที่ผมเรียนแจ้งให้ทราบนะครับผม ก็ถ้าเป็นการข่มขืนนะครับที่เขาไม่สาอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้หรือว่าทำให้ เข้าใจว่าตนนั้นเป็นบุคคลอื่นเช่นนะครับผม เพื่อนของสามีนะครับผมเข้าไปอยู่ในห้องแอบเข้าไปอยู่ในห้องนอนครับผมแล้วผู้หญิงคนนั้นคิดว่าเป็นสามีของตนนะครับในยามค่ำคืนนะครับผม แล้วก็ไปหลับนอนกันแม้ว่า จะเป็นการสมยอมแต่บุคคลนั้นไม่เปิดเผยตัวเป็นเวลาที่มืดแล้วไม่มีแสงไฟทำให้เข้าใจว่าเป็นบุคคลอื่นหรือทำเข้าใจว่าเป็นสามีของตนนะครับผม สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นความผิดตามมาตราสองเจ็ดหกได้นะครับผม ผมจะหยิบยกคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับผม ขึ้นมาประกอบเพื่อให้ความรู้แก่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ มาตราที่ สองเจ็ดหกแห่งประมวลกฎหมายอาญาประกอบคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ สี่หนึ่ง หกสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับผม ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับผม จากข้อเท็จจริงโดยคำพิพากษานะครับผมจำเลยใช้ ลิ้นเลียอวัยวะเพศนะครับของโจทก์ร่วมนะครับผม ใช้อวัยวะเพศของจำเลยสอดใส่ อวัยวะเพศของโจทก์ร่วม โจทก์ร่วมมีอาการเจ็บนะครับผมมีอาการอักเสบเป็นรอยแดงบริเวณเคิมทั้งสองข้าง รอบปากช่องคลอดนะครับผม เห็นได้ว่าจำเลยประสงค์นะครับผมจะใช้อวัยวะเพศของจำเลยสอดใส่ อวัยวะเพศของโจทก์ร่วมมิใช่เป็นการใช้อวัยวะเพศของจำเลยถูไถเฉพาะ นอกอวัยวะเพศของโจทก์ร่วมนะครับโดยไม่ประสงค์จะสอดใส่นะครับ การกระทำความผิดของจำเลยนะครับเป็นการบ่งชี้เจตนาของจำเลยที่จะข่มขืนกระทำชำเราโจทก์ร่วม หาใช่มีเพียงเจตนากระทำอนาจารไม่นะครับผม ศาลท่านพิเคราะห์ตามมาตราสองเจ็ดหกวรรคสองซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติให้แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สิบเก้า พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบต้องขยายความว่ากระทำชำเรานะครับนอกจากเป็นการใช้ อวัยวะเพศของผู้กระทำกระทำต่ออวัยวะเพศของผู้ถูกกระทำแล้วนะครับยังหมายความรวมถึงการใช้อวัยวะเพศอวัยวะเพศของผู้กระทำกระทำต่อทวารหนักหรือช่องปากของผู้กระทำด้วยเท่ากับว่าเป็นการเพิ่ม อวัยวะที่ถูกกระทำขึ้นมาใหม่โดยโดยที่กฎหมายที่บัญญัติขึ้นมาใหม่นะครับผมเพื่อสอดคล้องในปัจจุบันครับ เพิ่มใช้ในการกระทำนอกการกระทำกรรมชำเราโดยใช้อวัยวะเพศของผู้กระทำนะครับกระทำต่ออวัยอวัยวะเพศทวารหนักช่องปากผู้ผู้ถูกกระทำรวมถึงสิ่งอื่นใดเช่นการใช้อวัยวะเพศเทียมการกระทำ อวัยวะเพศหรือการทวารหนักหรือ ทวารหนักของผู้ถูกผู้ถูกกระทำนะครับเป็นกรณีที่ขยายคำว่ากระทำชำเราแต่ในแง่เพิ่มสิ่งที่ใช้ในการกระทำต่ออวัยวะเพศ ที่ถูกกระทำขึ้นใหม่นะครับส่วนกรณีอย่างไรก็ตามจึงเป็นกระทำการ การกระทำชำเราที่สำเร็จ ก็ยังคงมีความหมายอยู่นะครับผมเป็นการกระทำ ชำเราที่สำเร็จถึงขั้นอวัยวะเพศของผู้กระทำได้ ล้วงลึกเข้าไปในอวัยวะเพศของผู้ถูกกระทำ และล้วงล้ำเข้าไปในความเท้าหรือทวารหนักของผู้ถูกกระทำ หรือล้วงล้ำเข้าไปในช่องปากของผู้ถูกกระทำหากมีสิ่งหากมีการใช้สิ่งของอื่นใดเช่น อวัยวะเพศเทียมสิ่งของนั้นก็จะมีการ ลุก ล้วงล้ำเข้าไปในอวัยวะเพศหรือทวารหนักของผู้ถูกกระทำเช่นกันนะครับผม จำเลยมีเจตนากระทำชำเราโจทก์ร่วมนะครับผมจากพิเคราะห์ศาลฎีกานะครับจำเลยใช้อวัยวะเพศของจำเลยถูไถอวัยวะเพศของโจทก์ร่วม แต่อวัยวะเพศของจำเลยไม่อาจลุกล้ำเข้าไปในอวัยวะเพศของโจทก์ร่วมได้ เพราะอวัยวะเพศของโจทก์ร่วมมีขนาดเล็ก ส่วนการใช้ลิ้นเลียอวัยวะเพศของโจทก์ร่วมก็ไม่ปรากฏว่าลิ้นได้ลุกล้ำเข้าไปในอวัยวะเพศของโจทก์ร่วมการกระทำของจำเลย ถือได้ว่าจำเลยกระทำชำเราแล้วแต่ไม่บรรลุผลได้จำเลยจึงมีความความผิดฐานพยายามกระทำชำเราโจทก์ร่วมนะครับผม ก็ถือว่ามีความพยายามกระทำตามมาตราสองเจ็ดหกนะครับผมเพราะเหตุนี้เราจึงพิเคราะห์ว่านะครับผมว่า อ่าขออภัยครับทนายขอพิเคราะห์ว่าการกระทำมันนี้ครับผม อ่าไม่สามารถสอดใส่ได้นะครับผมว่าจึงไม่เข้าตามมาตราสองเจ็ดหกแต่เข้าความผิดฐานพยายามกระทำความผิดนะครับผม ครับผมไม่จึงไม่เข้าเต็มๆแต่เข้าความผิดฐานพยายามนะครับ เพราะเหตุนี้นะครับผมตามที่กฎหมายที่แก้ไขใหม่ไม่ว่าคุณจะใช้อวัยอวัยวะเพศ เข้าทางไหนทางทวารหนักหรือทวาร ทวารหนักหรือว่าทางช่องปากของผู้ถูกกระทำหรือทางอวัยวะเพศนะครับผมก็มีความผิดฐานตามมาตรานี้นะครับผม เพราะเหตุนี้นะครับผมการข่มขืนกระทำชำเราที่เกิดขึ้นในสังคม ทนายไม่ประสงค์ที่จะให้เกิดขึ้นนะครับผมก็ ยังไงก็ให้เป็นการรักชอบพอกันนะครับผม เป็นการกระทำที่ยินยอมกันดีกว่าครับผม ถ้ากระทำโดยที่เขาไม่ยินยอมเป็นการข่มขืนนะครับผม มีโทษจำคุกค่อนข้างหนักแล้วก็ปรับค่อนข้างหนักครับผม ซึ่งตามที่กฎหมายกำหนดโทษหนักเพื่อเป็นการ ลงโทษเพื่อไม่ให้เพื่อเป็นการเข็ดหลาบครับไม่ให้สิ่งเหล่านี้ เป็นเยี่ยงอย่างไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในสังคมไทยต่อไปครับ สุดท้ายจากการให้ความรู้นะครับ ในฐานะที่ผมเป็นทนาย นะครับผมในทีมทนายดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธที่คอยให้ความรู้แก่ประชาชนนะครับผมขอกล่าวไว้ท่านว่านะครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับเรายากจน ทางสภาทนายความของพวกเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อนะครับขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายดวงรัตน์ ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ